เป็นเคล็ดลับในการเรียนเก่งนะคะ ก็คือต้องทบทวนทุกวันค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะไปที่เรื่องนี้นะคะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีการประเดิมเปิดศูนย์การบริหารจัดการหางานนะคะ เพื่อให้คนไทยใช้ชื่อว่า Smart Job Center เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานมีงานทำค่ะ ไปติดตามได้นะคะ เรื่องนี้จากรายงานค่ะ
โดยการเปิดศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการเปิด ซึ่งการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าว เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้คนไทยทุกคนมีงานทำเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการของกระทรวงแรงงาน ด้านการจัดหางาน ให้คนไทยทุกคนได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน ในการเข้าถึงตำแหน่งงานที่มีคุณภาพ
งั้นศูนย์บริการจัดหางานที่นี่ก็ทำหน้าที่ในการแมทชิ่งคือหาตำแหน่งงานจากนายจ้าง แล้วก็หาลูกจ้างมามาพบกันงั้นคิดว่าที่นี่คงจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเหมือนเหมือนกับที่กรุงเทพแล้วก็เหมือนที่ภาคใต้ครับ
ครอบครัวของนางสาวกาญจนีจันพิรมกับลูกสาวอีกสองคน ซึ่งเป็นครอบครัวพิการทั้งหมด ซึ่งถือได้ว่าทางจัดหางานจังหวัดกระทรวงแรงงานได้เข้าไปช่วยเหลือให้บริการจัดหางานแก่คนพิการตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งครอบครัวนี้ลูกสาวคนโตจะพิการตั้งแต่กำเนิดขาทั้งสองข้างอ่อนแรง ส่วนน้องสาวและแม่พิการทางสมองจากการเกิดอุบัติเหตุรถชน ปัจจุบันได้มีบริษัทรับเข้าทำงานและให้ค่าจ้างแรงงานตามกฎหมายแรงงานกำหนดไว้ และศูนย์ดังกล่าวนี้ก็เป็นศูนย์ที่เปิดบริการความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะครับ เพียงแต่นำบัตรประชาชนที่มีสมาร์ทการ์ดนะครับเข้ามาสมัครงานเท่านั้นครับในการนำเทคโนโลยีมาลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานครับ ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center ที่เปิดให้บริการประชาชนในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดเครือข่ายได้แก่ชัยภูมิ บุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดใบเดียวเบ็ดเสร็จยื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของศูนย์และกรอกเลขหมายบัตรประชาชนลงไปประวัติก็จะถูกส่งไปที่ศูนย์ข้อมูลเพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูรายละเอียดที่เกี่ยวกับตำแหน่งงานที่ว่างเพื่อสมัครงาน
ก็ตอนนี้ใช้บัตรประจำตัวก็สามารถสมัครงานได้เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในนั้นเราก็มีเครื่องอ่านบันทึกข้อมูลแล้วก็ลงประวัติแล้วก็หางานให้ทำแล้วก็ติดตามงานก็คงจะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นซึ่งในอนาคตต่อไปนี้นโยบายท่านนายกรัฐมนตรีให้กระทรวงทุกกระทรวงนะครับทำเป็นแอปพลิเคชันก็สะดวกมากขึ้นต่อไปอยู่ที่บ้านคงจะหางานได้ได้สะดวกกว่าวันนี้แต่วันนี้ก็ก้าวมาระดับหนึ่งเดี๋ยวในอนาคต อีกสักเดือนสองเดือนน่าจะ ทันสมัยกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ
ศูนย์บริการจัดหางานแห่งนี้เป็นการบูรณาการหน่วยงานทุกหน่วยงานของกระทรวงแรงงานให้เข้ามาทำงานร่วมกันทำหน้าที่เป็นส่วนกลางในการประสานงานระหว่างสถานประกอบการกับผู้ที่หางานทำให้เชื่อมต่อถึงกันได้อย่างรวดเร็วและตรงความต้องการของทั้งสองฝ่ายโดยให้บริการข้อมูลข่าวสารตำแหน่งงานว่างและการสัมภาษณ์งานผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตและในอนาคตก็จะมีการขยายจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยไปยังภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศต่อไปนิกรเหล่านอกถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
จาก Smart Job Center นะครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องดีๆมาฝากกัน